วันนี้มาร้านอาหารญี่ปุ่นแถวอยู่어디고
นั่งนิวัฒน์
นั่งนี่ว่าซอยอะไรอ่ะซอย
เจ็ด
เจ็ดนะครับ
ตรงข้าม
ตรงข้ามเลย นี่ นี่เลย เนี่ยบรรยากาศดีนะครับมีดีเจด้วยนะ ที่นี่มีร้านหน้านี่นะครับ ไว้เป็นญี่ปุ่นเลย เนี่ย ด้านหลังนะคะ ร้านเหมือนญี่ปุ่นไหมครับอ่า นี่นะ
อันนี้หนึ่ง
นี่
แล้วก็
อ่าเป็นร้านน้อยไม่แพง นี่ ยา อ่าโอคา
ซันโทรี
ซันโตรี สุดๆนะ โอเค 아이고 반갑습니다
네, 오늘 하루도 고생하셨습니다.
ไทยแลนด์เป็นยังไงกลับมากลับมาไทยแลนด์แล้ว
ผมมากลับไทยสองวันแล้วใช่ไหม
เออรู้สึกว่า
ไม่มีเวลา มาถึงทำงาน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 
อ่าเพิ่งมากินกินกินอ่ะ
อันนี้
กินเครื่องดื่มนะ
ใช่ใช่ปกติผมกินทุกวันกินเหล้าใช่ไหมแต่
เออ
ครั้งนี้
เออ
ไม่มีเวลากินครั้งแรก
อ๋อ <laughs> อากาศอากาศเป็นยังไง
อร่อย เอ่อผมฟังว่าที่ไทยร้อนมากแต่
อ่า
โอเค
เนาะเออไม่ร้อนเนาะโอเค โอ้ยอาหารโอเคนะ 맛있겠어요. 맛있다.
อร่อยมาก
아, 매워.
아, 이번 주도 고생 하셨습니다.
아, 아,เหนื่อยทำงานเหนื่อยทำงาน
วันนี้ อาทิตย์นี้ขอบคุณมากครับ 이거 맛있어요.
อ่า
한 덩어리씩 가져가서 먹으면 อร่อย 뭐 더 시킬 거면 뒤에 메뉴판 뒀을걸?
อ่าน่ากินมากเลยนะครับ
저것 좀 주세요. 제가 퍼드릴게요.
ร้านอาหารนี้นะครับก็ ประมาณมา ห้าห้าครั้งแล้วประมาณห้าครั้งมาบ่อยครับเพราะว่าใกล้ๆบ้านคริสนะครับนะที่นี่ ราคาไม่แพงแล้วก็บรรยากาศดีนะครับก็เลยมาบ่อย ก็เลยวันนี้เลิกงานแล้วก็มานะครับ รู้สึกแถวลาดพร้าวร้านอาหารญี่ปุ่นที่ข้างในข้างนอกบรรยากาศดีร้านอาหารอร่อยราคาไม่แพงที่นี่แนะนำเลยนะครับนี่ ว้า
일단 놔둬야 돼. 이거 먹으면
อันนี้เก็บได้ไหมครับ
ว้า รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
어떤 느낌이세요?
อ่า รู้สึก อร่อย ไม่ไม่อร่อยมีไหมครับมีพี่มีไม่อร่อยมีไหม
맛없는 거 있나요?
<laughs>
뭐라고?
맛없는 거 있냐고
없어 요.
<laughs> ไม่มีอะ อร่อยทุกอย่าง <laughs>
아우.